ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในสักวัน แต่สำหรับคู่รักหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปก่อน คนที่เหลืออยู่ก็ต้องจมอยู่กับความเศร้าโศกอย่างเดียวดายแต่ทว่าบางครั้งความตายก็มิอาจพลัดพรากความรักนี้ได้ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Night House บ้านซ่อนผวา หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram เปิดเรื่องราวมาที่บ้านริมแม่น้ำบ้านที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเดียวดายเปลี่ยวเหงาด้วยความอาลัยเพราะว่าบ้านหลังนี้เพิ่งจัดงานศพไป ซึ่งคนที่ตายนั่นคือโอเว่น อีวานโจนิไคสามีผู้แสนดีของเบธหรือริเบคก้าฮอลผู้คนมากมายต่างมาร่วมแสดงความเสียใจกับงานนี้ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยใดๆกับความรู้สึกของเบฟเลย หลังจากที่ทุกคนจากไป เบฟได้แต่ดื่มเพื่อย้อมใจ ปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นในบ้านที่เคยมีเราสอง ในค่ำคืนนั้น เธอยังคงคิดถึงโอเว่นที่นอนเคียงข้าง ปลอกหมอนที่น้ำลายเธอยืดใส่ เธอได้แต่ลูบไล้มันด้วยความคิดถึง แต่แล้วจู่ๆเสียงเคาะประตูบ้านก็ได้ดัง แขกเหรื่อที่ไหนกันมาในยามวิกาลเธอรีบออกไปดู เปิดประตูไม่เจอสิ่งใด ซึ่งเสียงมันก็ยังดังชัดที่ข้างประตู บานประตูกระจกสำแดงเงาใครบางคน แต่แล้วเมื่อเปิดมันเงาที่ว่ากลับหายตัวไป หรือว่าเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน เบฟถูกปลุกขึ้นโดยนาฬิกาปลุกของตน ชงกาแฟเพื่อเตรียมออกไปทำงาน ออกมานอกบ้านได้ไม่นาน ก็เห็นว่าประตูรั้วท่าน้ำมันปิดไม่สนิท เธอเลยไปปิดมัน ที่ท่าน้ำยังเห็นร่องรอยชัดเจนของโอเว่นที่ล่วงลับไป และยังมีเรือที่โอเว่นใช้ก่อเหตุ มันทำให้เธอแทบเศร้าใจ แต่แล้วจู่ๆเสียงปืนก็ได้ดังปัง ไม่รู้ว่าใครมายิงปืนป่านนี้ แต่มันก็ทำให้เธอใจคอไม่ดี เพราะโอเว่นก็ได้จากไปพร้อมปืนเหมือนกัน เธอพยายามกลั้นใจสู้ มาที่โรงเรียนทำงานในฐานะครู ถึงแม้ผอ.หรือเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนยังบอกว่าเธอไม่ต้องมา หนึ่งในนั้นก็คือแคลร์เพื่อนสนิทของเธอเอง สิ้นสุดการประชุม เธอก็ไปพักผ่อนหย่อนกายในห้องพักครู เธอเริ่มมองหาบ้านหลังใหม่ เนื่องจากบ้านหลังเก่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีผู้ปกครองของไมเคิลมาเคาะประตู เนื่องจากมีเรื่องจะปรึกษา เพราะว่าไมเคิลได้เกรดแค่ C ในวิชาของเธอ คุณแม่อยากรู้ว่าทำไมเกรดถึงน้อยมากเท่านี้ ซึ่งเบธก็อธิบายว่าไมเคิลไม่มา present ในงานสุดท้าย แม่ก็บอกว่าวันนั้นไมเคิลต้องไปพบแพทย์ เลยไม่ได้มาโรงเรียน ซึ่งแม่ก็จำได้ว่าครูนัดหมายให้เขามา present ในวันพฤหัส แม่เริ่มบ่นว่าเด็กทุกคนก็มีธุระส่วนตน เขาจะลาไปหาแพทย์ก็เป็นเรื่องที่สมควร ซึ่งวันพฤหัสที่ว่ามันก็เป็นวันสุดท้ายของการเรียนวิชาของเธอ แต่วันนั้นกลับเป็นเบฟเองที่ไม่มาโรงเรียน นี่คุณละเลยการทำงาน และทำให้เด็กได้เกรดไม่ดี ซึ่งเบฟก็บอกกับแม่ ว่าฉันเองก็มีธุระต้องไปทำแม่ก็สวนกลับว่าธุระอะไรสำคัญมากกว่าการสอนคุณเป็นครูไม่ใช่หรอเบฟเลยขึ้นเสียงบอกเหตุผลของเธอว่าสามีฉันพายเรือไปกลางแม่น้ำนำปืนที่ไหนไม่รู้ลั่นไกใส่หัวตัวเองทำให้ฉันไม่ได้มาโรงเรียนประโยคนั้นทำให้แม่อึ้งเบฟก็บอกกับแม่ถ้าคุณแม่ไม่อยากให้ไมเคิลได้ C ได้ฉันจะให้เกรด B เกรด A เลยก็ได้แม่ก็บอกไม่เป็นไรเอาแค่ B ก็พอก่อนที่แม่จะเดินจากไปด้วยใบหน้าที่เศร้าหงอยเธอไม่น่าตอกย้ำความโศกเศร้าของครูเลยและกล่าวขอโทษก่อนจะเดินจากไปในเย็นวันนั้นเบฟได้กลับมาที่บ้านบ้านที่โอเว่นออกแบบและสร้างมาให้เธอแต่แล้วจู่ๆเธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากท่าน้ำซึ่งนั่นก็คือเมลเพื่อนบ้านของเธอเองเมลเห็นว่าฟ้าครึ้มฝนเลยอาสามาคลุมเรือให้เพราะว่าถ้าฝนตกเรือจะจมเอาได้ซึ่งเบฟก็ขอบคุณเมลมากเมลเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีของเธอมาโดยตลอดซึ่งเมลก็บอกไม่เป็นไรเธอกับไมเคิลก็ช่วยฉันอยู่ตลอดอยู่แล้วเรื่องแค่นี้จิบจอยมากเสียใจแทนเธอด้วยนะกับเรื่องของโอเว่นเบฟก็บอกไม่เป็นไรหลังจากนี้เราคงอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเบฟกำลังมองหาบ้านหลังใหม่ซึ่งเบฟก็ถามต่อว่าตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งคุณได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าเมลก็บอกเปล่านะแล้วผมก็ไม่ได้ยิงปืนด้วยน่าจะมีพวกล่าสัตว์อยู่แถวนี้ละมั้งอย่าไปใส่ใจอะไรเลยมันก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วและเมลก็ฝากฝังว่าถ้าได้ยินเสียงปืนอีกรีบมาบอกผมหลังจากนั้นเบฟก็ได้กลับเข้าบ้านมามาดูวิดีโอเก่าๆที่เคยถ่ายกับสามีในวันที่โอเว่นลงมือสร้างบ้านหลังนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองไม้ทุกชิ้นตะปูทุกดอกโอเว่นเป็นคนตอกด้วยกับมือและที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังมีข้าวของของเขาซึ่งเบฟก็พอเข้าใจว่าทุกครั้งที่เหลียวมองมันก็ทำให้คิดถึงแต่เธออยากจะ move on เลยเก็บข้าวของของโอเว่นเพื่อจะได้ไม่เห็นมันอีกต่อไประหว่างที่ลงมืออยู่นั้นเธอได้เจอกับข้าวของเก่าๆของอดีตสามีไม่ว่าจะเป็นแบบแปลงบ้านหลังนี้ที่ถูกออกแบบมาอย่างปราณีตและสวยงามปืนกระบอกนั้นที่ไม่รู้ว่าโอเว่นได้มาจากไหนและที่สำคัญแบบแปลงบ้านอันนี้ดูเหมือนว่ายังจะไม่สมบูรณ์มันดูเหมือนว่าจะมีอีกห้องที่เบฟเองก็ไม่อาจเข้าใจเธอเป็นครูไม่ใช่สถาปนิกดูไปก็งงงวยพักผ่อนเสียดีกว่าแต่แล้วในค่ำคืนที่มืดมิดเสียงเพลงกลับดังขึ้นมาจากลำโพงนั่นเป็นเพลงที่โอเว่นชอบฟังเพลงที่ว่าปลุกเธอลุกขึ้นมาจากเตียงเธอหยิบมือถือขึ้นเพื่อปิดเพลงที่ว่าแต่แล้วเมื่อได้จ้องมองจอกลับมีข้อความมาจากโอเว่นบอกเธอให้ลงมาเธอก็รีบโทรไปหาโอเว่นแต่ทว่าก็ไม่มีใครรับสายซึ่งมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแต่ทำไมยังมีข้อความส่งเข้ามาเธอเลยถามว่านั่นคือใครโอเว่นกลับตอบมาว่าไม่ต้องกลัวและแล้วเสียงเพลงที่ว่าก็ได้ดับลงเธอกดโทรไปหาโอเว่นเสียงกึกกักดังกึกก้องเธอถามว่านั่นใครโอเว่นนั้นนายใช่ไหมพูดกับฉันสิและโอเว่นก็ตอบมาว่า มองมาที่หน้าต่างซึ่งเมื่อเธอเหลือบมองมายังด้านล่างที่กลางทะเลสาบได้มีร่างผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเธอจำได้ว่านั่นคือโอเว่นถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่เปลือยกายทำให้เธอนั้นแทบตกตะลึงก่อนที่เธอจะลุกขึ้นมาจากความฝันในเช้าวันต่อมาที่แสนงงงวยเธอรีบล้างหน้าล้างตาตั้งสติหยิบโทรศัพท์ขึ้นเพื่อตรวจสอบข้อความปรากฏว่าข้อความเมื่อคืนมันไม่มีอยู่จริงและตอนนี้โทรศัพท์ของโอเว่นอยู่ไหนซึ่งก็น่าจะอยู่ในรถมันอยู่ในนั้นจริงๆในกล่องเก็บหลักฐานมีทั้งมือถือและปืนที่ไม่ทราบที่มาเธอไม่สนใจปืนรีบนำโทรศัพท์ของโอเว่นมาชาร์จแบตเพื่อดูว่าด้านในมันมีอะไรอยู่บ้างและเธอก็ได้เห็นว่าในแกลเลอรี่มีรูปผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมันคลับคล้ายคลับคลากับเธอมากแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เธอเริ่มสงสัยผู้หญิงในรูปเลยไปถามกับแคลร์ว่าเธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแคลร์ก็ตอบได้ทันทีว่านั่นเป็นเธอไงโอเว่นไม่ใช่คนเจ้าชู้นะเขาคงไม่ไปถ่ายรูปผู้หญิงคนไหนหรอกแต่ตัวเธอเองคิดว่าเสื้อตัวนั้นไม่ใช่เสื้อของเธอถึงแม้คนในรูปจะรูปร่างคล้ายกันแต่เธอไม่เคยมีเสื้อแบบนี้แคลร์พยายามปลอบใจเธอว่าอย่าคิดมากโอเว่นเป็นคนดีตลอดเสมอมาจดจำในส่วนที่ดีของเขาเพราะใจเธอก็รู้ดีว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในตลอดชีวิตเธอเลยและแคลร์บอกว่าค่ำนี้เรามีนัดกันไปที่บาร์เหมือนเดิมไปด้วยกันไหมเธอควรไปเที่ยวซะบ้างนะซึ่งเบฟก็ยอมไปในโต๊ะที่ทุกคนเมาท์มอยกันทุกคนต่างหัวเราะสังสรรค์จนกระทั่งเบฟได้เปิดหัวข้อว่าพวกเธอเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าเบฟได้อธิบายว่าเธอคิดว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านมันคล้ายกับวิญญาณฉันรู้สึกนะซึ่งเพื่อนๆก็คิดว่าไม่มีทางเบฟรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเหมือนกับผีอำหรอเพื่อนได้ถามเธอรู้ใช่ไหมเบฟว่าผีอำเป็นยังไงมันคือสภาวะที่ร่างกายเราหลับไหลแต่สมองยังคงทำงานมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเธอจะรู้สึกว่าผีอำมีวิญญาณเพียงแค่สมองของเธอนั้นทำงานในตอนที่เธอหลับเบฟเลยตั้งคำถามใหม่ว่าถ้ามันสวนกลับกันล่ะร่างกายฉันขยับแต่จิตใจฉันหลับไหลมันจะเป็นยังไงซึ่งแกรี่เพื่อนคนหนึ่งก็อธิบายว่ามันคืออาการนอนละเมอซึ่งเบฟก็จำได้ว่าเธอเคยเป็นโอเว่นคอยดูแลประคบประหงมเธอดูแลเธอตอนที่เธอนอนละเมอตอนเด็กๆเธอเคยนอนละเมออย่างรุนแรงเมื่อโตขึ้นก็มีโอเว่นคอยมาดูแลจนอาการนี้เกือบหายไปแต่ตอนนี้ไม่มีโอเว่นอยู่แล้วเธอพะวงว่าอาการนั้นจะกลับมาซึ่งเพื่อนก็ถามว่าเธอแต่งงานกับโอเว่นมานานหรือยังเบฟก็บอกว่ามันสิบสี่ปีแล้วแกรี่ก็พอเข้าใจว่าเธอนั้นอยู่นานๆในสถานที่เดิมๆกับใครสักคนหนึ่งมันคงรู้สึกว่าเขายังอยู่ถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้วเบฟเลยเปิดใจพูดว่าโอเว่นเป็นคนที่รักษาเธอเธอเคยเป็นโรคซึมเศร้ามีความคิดด้านมืดอยู่ตลอดบางทีโอเว่นอาจจะซึมซับความคิดเหล่านั้นไป ซึ่งนั่นก็ทำให้เบฟจมปลักอยู่กับความเศร้ามากยิ่งขึ้น เพื่อนๆเลยเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อให้เบฟ move on จากเรื่องเก่าๆจนเบฟได้บอกว่าโอเว่นได้ทิ้งจดหมายเอาไว้อยากฟังไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะอ่านมันถูกเขียนเอาไว้ว่าคุณพูดถูกมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรไล่ล่าคุณคุณปลอดภัยแล้วแค่นั้นไม่มีจุ๊บจุ๊บรักคุณนะที่รักไม่มีเลยซึ่งเบฟก็บอกกับเพื่อนว่าเธอไม่เข้าใจความหมายที่เขียนเอาไว้แคลร์เห็นว่าถ้าไม่ดีถ้าอยู่ยาวอาจจะบานปลายเลยอาสาพาเบฟมาส่งที่บ้านซึ่งเบฟก็ดูกรึมๆง่วงนอนแคลร์อยากพาเธอไปส่งที่เตียงแต่เบฟขอนอนโซฟาดีกว่าไม่อยากอยู่ในห้องเก่าแคลร์อาสาจะอยู่ด้วยในค่ำคืนนี้ซึ่งเบฟก็ว่าไม่ต้องเพราะว่าแคลร์นั้นมีลูกต้องดูแลและเบฟก็ยอมรับสารภาพว่าเธอนั้นโกหกเรื่องจดหมายซึ่งแคลร์ก็โล่งใจจดหมายนั้นเธอแต่งขึ้นมาเองหรอเบฟบอกว่าไม่ฉันโกหกเรื่องจดหมายที่ว่าไม่รู้ความหมายของมันเธอรู้ไหมแคลร์ฉันฉันเคยตายไปแล้วตอนเด็กๆฉันเคยเล่าให้ฟังไหมซึ่งแคลร์ก็ส่ายหัวงั้นก็รับฟังซะว่าตอนนั้นฉันอายุสิบเจ็ดอยู่ม.ปลายเพื่อนฉันขับรถรถคว่ำเพราะขับเร็วตกข้างเขารถบี้แบนปอดฉันก็บี้กู้ภัยต้องใช้เครื่องบินเพื่อมาเก็บกู้หัวใจฉันหยุดเต้นตายไปสี่นาทีหลังจากนั้นพอใครรู้เรื่องนี้ทุกคนจะถามฉันว่าเห็นอะไรไหมฉันก็อยากตอบนะว่าเห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์แต่มันไม่ใช่ฉันเห็นใครบางคนแต่ก็จำอะไรไม่ได้เลยไม่เล่าให้ใครฟังโอเว่นเป็นคนเดียวที่ฉันบอกแล้วเธอก็เป็นคนที่สองฉันกับโอเว่นคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งฉันกังวลว่าชีวิตจะต้องดับสูญไปเหมือนมีใครกำลังจะตามล่าเลยเข้าใจที่โอเว่นพูดว่าไม่เป็นไรคุณปลอดภัยไม่มีอะไรไล่ล่าคุณฉันก็อยากคิดแบบนั้นใช่ไหมแคลร์เธออย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่จนกว่าฉันจะหลับและทันใดนั้นเองเสียงดังครึกโครมก็ดังกึกก้องเบฟตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวและร่างกายสั่นระรัวไม่มีแคลร์อยู่เคียงข้างแต่เธอก็สัมผัสได้ว่ามีใครอยู่ในบ้านเธอเลยตะโกนหาโอเว่นพูดกับฉันสิออกมาสิโอเว่นแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆจนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเดินผ่านหน้าเธอไปเธอไล่ล่าผู้หญิงคนนั้นปรากฏว่าไม่ได้มีอยู่เพียงคนเดียวผู้หญิงคนแล้วคนเล่าโดดหน้าผาตกลงไปเธอพยายามจะยื้อแต่ช่วยใดๆไม่ได้และเธอก็เห็นว่าที่ข้ามฝั่งแม่น้ำมีบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่งมันไม่ควรมีอยู่เธออยากรู้อยากเห็นว่าบ้านหลังนั้นปรากฏขึ้นมาได้ยังไงเลยไปที่ท่าน้ำเพื่อขึ้นเรือแต่เรือก็แปดเปื้อนไปด้วยคราบเลือดเรือลำนี้เป็นลำเดียวกันที่โอเว่นปลิดชีวิตตนและทันใดนั้นเองก็มีเสียงฝีเท้ากำลังเดินซึ่งไม่ปรากฏร่างใครแต่บนพื้นมันปรากฏรอยเท้าอย่างชัดเจนซึ่งเธอก็คิดว่าน่าจะเป็นโอเว่นเลยขอให้เขาแสดงตนรอยเท้านั้นค่อยเดินเข้ามาใกล้ เบฟเริ่มรู้สึกถึงสัมผัสที่มองไม่เห็นมันคลับคล้ายคลับคลากับเรือนร่างของโอเว่นและร่างที่ล่องหนนั้นก็พาเธอขึ้นเรือล่องไปตามสายน้ำในขณะที่ท้องฟ้าแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงเรือค่อยๆขับเคลื่อนไปไปยังอีกฝั่งณตรงที่มีบ้านหลังปริศนาอยู่เธอเลยขึ้นไปดูเพราะอยากรู้ว่ามันคืออะไรบ้านหลังนี้มันคล้ายกับบ้านของเธอมากแต่ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านกลับไม่ใช่เธอและโอเว่นก็ปรากฏตัวเหมือนกำลังโต้เถียงกับผู้หญิงคนนั้นเบฟรีบเข้าไปในบ้านหลังนั้นเพื่อไปหาโอเว่นและทำให้เธอได้เห็นว่าบ้านเลขที่มันเป็นเลขเดียวกับบ้านเธอแถมจุดที่ซ่อนกุญแจก็ยังอยู่ที่เดิมเธอเลยสามารถเข้าไปในนั้นไปยังห้องนั่งเล่นและทันทีที่เธอเปิดประตูเธอก็ตื่นขึ้นบนโซฟาเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่เสมือนจริงมากและที่สำคัญประตูห้องรับแขกมันถูกเปิดอ้าเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาแคลร์รีบตื่นขึ้นเพื่อค้นเข้าของของโอเว่นหนึ่งในนั้นก็คือแล็ปท็อปเพื่อตรวจสอบดูว่าโอเว่นซ่อนผู้หญิงคนอื่นอยู่หรือเปล่าและทำให้เธอได้เห็นว่าโอเว่นถ่ายรูปผู้หญิงเอาไว้มากมายมากหน้าหลายตาแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่คล้ายกันซึ่งมันก็คล้ายเธอเอามากๆมันเริ่มมีบางอย่างที่น่าสงสัยและแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นและบ้านหลังนั้นบ้านปริศนาที่เธอได้เจอในฝันเธออยากรู้ว่ามันมีอยู่จริงไหมเลยขึ้นเรือเพื่อไปยังจุดหมายสำรวจป่ารอบด้านและตรงนั้นเองเธอก็ได้เจอกับเมลเมลที่ออกมาหาของป่าเธอเลยถามเขาว่าแถวนี้มีบ้านอยู่หรือเปล่าซึ่งเมลก็บอกว่าไม่นะไม่มีคนอาศัยอยู่แถวนี้เมลเห็นว่าเบฟมีท่าทีลุกลี้ลุกลนเลยชวนเธอไปกินมื้อเที่ยงด้วยกันคุณไม่ควรอยู่คนเดียวคุณอยู่กับเพื่อนหรือครอบครัวแต่เบฟก็กล่าวปฏิเสธไปเดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วแต่ไม่ทันจะกลับเบฟได้เจอร่องรอยของการก่อสร้างและได้เห็นบ้านที่ว่าซึ่งมันอยู่สภาพที่ไม่สมบูรณ์เธอเลยบุกเข้าไปในนั้นก็พบว่าบ้านหลังนี้มีเค้าโครงเหมือนบ้านของเธอเลยและในบ้านหลังนั้นเธอก็ได้เจอเข้ากับหุ่นประหลาดซึ่งมันน่าสนใจและพิสมัยเบฟรีบเอาหุ่นที่ว่ากลับมาที่บ้านของเมลและมาถามกับเมลว่าคุณโกหกฉันทำไมฉันเจอบ้านหลังหนึ่งในป่านั้นโอเว่นเขากำลังจะสร้างอะไรเขาสร้างอะไรกันอยู่แน่เมลก็ยอมบอกว่าเขาได้เจอกับโอเว่นในบางครั้งซึ่งโอเว่นก็เคยบอกผมไว้ว่าอย่าบอกคุณจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งเมลก็เห็นว่าโอเว่นกับเบฟนั้นอยู่กันดีเลยไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเลยไม่ได้บอกใดๆเลยซึ่งเบฟก็บ่นบ่นหนักจนเมลต้องเจรจาผมมีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกคืนนั้นโอเว่นมาหาผมด้วยท่าทีลุกลนเข้ามาเคาะประตูเพื่อขอคำปรึกษาและขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณเขาบอกว่าตนเองมีเรื่องต้องจัดการมีปัญหาที่ต้องรับผิดชอบมันเป็นสิ่งเลวร้ายในร่างกายเขาอะไรทำนองนั้นเขาบอกว่ามันคือสิ่งปลุกเร้าซึ่งเบสก็งงว่าสิ่งปลุกเร้าประมาณไหนเมลเองก็ไม่อาจอธิบายได้ในเมื่อไม่ได้คำตอบจากเมลเบฟเลยไปค้นข้าวของเก่าของสามี ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้ไปเจอกับหนังสือที่เกี่ยวข้องกับคุณไสยอำนาจมืดหลายๆเล่มซึ่งในหนังสือที่ว่านั้นก็มีเรื่องราวเขียนเกี่ยวกับตุ๊กตาประหลาดนี่ซึ่งมีไว้ใช้ในการทำพิธีในการร่ายคำสาปที่ผูกมัดเข้ากับวัตถุซึ่งนั่นก็คือตุ๊กตาประหลาดซึ่งไม่อาจรู้ว่ามันคือพิธีอะไรหรือคำสาปใดๆแต่ที่แน่ๆหนังสือเหล่านี้ถูกซื้อมาจากร้านเดียวกันจากร้าน Books and Melody เธอเลยค้น Google เพื่อหาที่อยู่ของร้านแต่แล้วทันใดนั่นเองเธอได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านบนเธอคิดว่านั่นคือโอเว่นเลยรีบออกตามหาแต่แล้วความว่างเปล่าก็เป็นสิ่งที่เธอเจอจนกระทั่งเธอเหลือบมองไปที่รอบด้านเงาของเสาที่บรรจบกับขอบประตูมันปรากฏเป็นเงาใครบางคนซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่แล้วจู่ๆเงาที่ว่าก็หันมาหาเธอมันเคลื่อนไหวได้ก่อนที่มันจะเลือนหายไปเบพยายามจะตามมันกลับมาแต่มันก็ไม่ยอมมาสักทีในวันต่อมาเธอก็ได้ไปที่ร้านขายหนังสือถึงแม้จะอยู่ไกลแสนไกลแต่เธอก็ฟันฝ่าไปจนถึงไปถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับสามีตนแต่เจ้าของร้านก็จำไม่ได้ว่าโอเว่นคือใครเธอเลยคิดจะสืบด้วยตนเองและแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านซึ่งมันก็คล้ายกับผู้หญิงที่เธอเจอในรูปเมื่อสะกดรอยตามไปก็ว่าใช่เธอเริ่มมั่นใจมากขึ้นเลยไปประจันหน้ากับผู้หญิงที่ว่าแล้วบอกว่าตนนั้นคือภรรยาของโอเว่นผู้หญิงคนนั้นชื่อเมดาลินเบธบอกว่าเธอจับได้ว่าเมดาลินแอบเล่นชู้กับสามีตนเมดาลินก็บอกว่าเราไม่เคยมีอะไรกันเคยกุ๊กกิ๊กกันบ้างเพราะโอเว่นพยายามตามจีบเธอแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นนั้นเมดาลินกล่าวขอโทษที่ไปยุ่งกับผู้ชายของเบฟเพราะเธอไม่รู้มาก่อนว่าโอเว่นมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแล้วเบฟมาด้วยท่าทีที่หึงหวงซึ่งทำให้เมดาลินกลัวแต่เมดาลินก็ยืนกรานว่าเธอไม่เคยเล่นด้วยกับโอเว่นถึงแม้โอเว่นจะตามจีบฉันสาบานได้และเบฟก็ขอให้เธอปล่อยผมฉันขอเธอดีๆแล้วนะอย่าให้ฉันต้องใช้กำลังเมดาลินเลยปล่อยผมของตนเองปรากฏว่าใบหน้าของเธอนั้นคล้ายกับเบฟเอามากๆเบฟได้รีบมาหาแคลร์เพื่อปรึกษาเพื่อนรักว่าสามีตนมีชู้ผู้หญิงคนนั้นคล้ายเธอมากๆเธอเข้าใจว่าสเปคของโอเว่นเป็นยังไงแต่แคลร์ก็อยากให้เธอปล่อยวางโอเว่นนั้นจากไปแล้วถึงแม้ตอนอยู่เขาจะทำผิดอะไรแต่ตอนนี้เขาก็ได้ไปดีอย่าไปสนใจใช้ชีวิตต่อ move on มาจากอดีตเพื่อนที่รักคอยอยู่เคียงข้างให้เบฟนั้น move on ให้ได้ถึงแม้เบฟจะหัวร้อนมากเท่าไหร่ทั้งสองอยู่ด้วยกันเนิ่นนานและแคลร์ก็ขอให้เบฟนอนที่นี่แต่เบฟบอกว่าไม่อยากรบกวนเธอเธอมีลูกเด็กเดี๋ยวจะลำบากเอาเปล่าๆไม่เป็นไรฉันจะไม่นอนบ้านฉันสัญญาว่าจะหาโรงแรมเล็กๆเพื่อพักผ่อนและเบฟก็ขับรถจากไปแต่เธอไม่ได้แวะโรงแรมทันทีเนื่องจากต้องไปเก็บข้าวของที่บ้านและเธอก็เริ่มสื่อสารกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงว่าโอเว่นมีอะไรจะบอกฉันอยากบอกก็บอกมาเลยแต่ความว่างเปล่าไม่สามารถตอบเธอได้แต่แล้วจู่ๆกลับมีเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านบ้านซึ่งคนที่มา นั่นก็คือเมดาลิน เนื่องจากเธอยังมีอีกเรื่องที่ยังไม่บอกเบฟนั่นคือเธอเคยมาที่นี่เพราะว่าโอเว่นเป็นคนพามาเธอเลยรู้จักบ้านหลังนี้เบฟได้เชิญเธอเข้าบ้านและขอให้เธอเล่าว่าค่ำคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นเมดาลินบอกว่าตอนกลางวันไม่กล้าบอกเบฟเนื่องจากเบฟกำลังโมโหแต่หลังจากที่เธอไปคิดก็พอเข้าใจว่าเบฟนั้นมีความรู้สึกยังไงและเธอก็ไม่ได้กลัวความผิดเลยไม่ยอมรับสารภาพว่าวันนั้นโอเว่นเป็นคนพาเธอมาที่นี่พวกเราได้ดูหนังด้วยกันดื่มด้วยกันจะเริ่มเคลิ้มก่อนที่โอเว่นจะชวนเธอขึ้นห้องเธอก็ขึ้นไปโอเว่นกำลังจะทำอะไรบางอย่างกับเธอบีบคอเธอแต่เธอก็ขอร้องว่าอย่าซึ่งโอเว่นก็ใจดีปล่อยเธอและส่งเธอไปยังบ้านแมนเดลินได้เล่าว่าโอเว่นมีท่าทีแปลกไปจริงเขาดูรุนแรงและก็อ่อนโยนในเวลาเดียวกันเมื่อทั้งสองได้ระบายความในใจซึ่งกันและกันสุดท้ายเบฟก็ปล่อยให้เธอกลับบ้านซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกโปรยปรายเบฟเริ่มคิดว่าโอเว่นเป็นคนยังไงหรือเขาเป็นพวกชอบความรุนแรงแต่ไม่กล้าใช้กับเธอเลยไประบายกับผู้หญิงคนอื่นแต่ถ้าผู้หญิงไม่สมยอมโอเว่นก็ไม่อยากทำอะไรประมาณอย่างนี้หรอเบฟมีคำถามมากมายในหัวและเธอก็ต้องการหาคำตอบถามกับความว่างเปล่าก็ไม่มีเสียงตอบรับเธอเลยไปสืบค้นบ้านตรงข้ามอีกครั้งข้ามแม่น้ำไปในสภาพอากาศที่เปียกฝนเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วยความเมามึนเธอเริ่มตั้งคำถามกับความว่างเปล่าอีกครั้งว่าโอเว่นคุณมีความลับอะไรปกปิดอยู่กันแน่บอกฉันมาสิคุณก็รู้ว่าฉันเข้าใจคุณอยู่เสมอโดยความเศร้าของการจากไปของโอเว่นความเศร้าโศกบวกกับความสงสัยทำให้เธอเริ่มวิตกกังวลตั้งคำถามมากมายว่าผู้หญิงเหล่านั้นไปอยู่ไหนคุณทำอะไรกับพวกเขาหรือคุณแค่มาเล่นสนุกและปล่อยให้ผู้หญิงพวกนั้นจากไปถ้าคุณสนุกฉันก็โอเคแล้วแต่คุณเลยนะโอเว่นเธอเริ่มรำพึงรำพันพูดไปเรื่อยจนไม่เข้าใจและเมื่อเธอรู้ว่าตัวเองง่วงก็คิดจะกลับบ้านแต่แล้วจู่ๆพื้นที่เธอเหยียบอยู่มันกลับทะลุลงไปทำให้เธอเห็นความจริงที่น่าเศร้าโศกในนั้นมีร่างมากมายถูกเก็บซ่อนเอาไว้ซึ่งแต่ละคนก็เป็นผู้หญิงที่ใบหน้าละม้ายคล้ายเธอทั้งนั้นเมื่อเธอได้เห็นถึงความกลัวเลยรีบกลับบ้านมาด้วยความร้อนรนรีบติดต่อไปหาแคลร์เธออยู่กับสามีที่รักที่เป็นฆาตกรตลอดมาแต่แคลร์ก็ไม่รับสายก็พอเข้าใจแหละนี่มันดึกปานไหนแล้วเธอก็ทำได้แค่ฝากข้อความก่อนจะตั้งสติส่องกระจกร่างกายตัวเองที่เปียกปอนถ้าเปียกเช่นนี้อาจจะเป็นหวัดเลยไปอาบน้ำในห้องค่ำคืนนี้มันช่างหนักหนาสำหรับเธอซะเหลือเกินแต่ในขณะที่เธอหย่อนกายอยู่ในห้องน้ำจู่ๆเสียงลำโพงก็ได้ดังนั่นเป็นเพลงที่โอเว่นชอบเธอเลยรีบออกมาใส่เสื้อผ้าเพื่อหาต้นตอของคนที่เปิดเพลงเรียกหาโอเว่นด้วยความโหยหวนแต่เรียกยังไงเขาก็ไม่ตอบสุดท้ายความโศกเศร้าก็กลืนกินใจเธอเธอได้แต่ร่ำไห้ระบายให้ใครฟังก็ไม่ได้และด้วยความโศกเศร้าที่ร้อนรนเธอได้แต่เรียกหาสามีผู้เป็นที่รักไม่ว่าสามีจะเป็นเช่นไร เธอก็ยังรักเขาอยู่ดีและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นก็เห็นตัวอักษรปรากฏอยู่ที่กระจกว่าผมอยู่นี่เธอนั้นอยากติดต่อกับโอเว่นซึ่งจู่ๆรอยเท้าก็ปรากฏบนพื้นอีกครั้งมันค่อยๆเดินมาหาเธอเธอจึงเอื้อมมือเพื่อไขว่คว้าสัมผัสนี้ที่เธอเคยรู้สึกร่างกายที่เธอเคยโอบกอดแต่แล้วเสียงที่พูดออกมากลับบอกเธอว่าผมไม่ใช่โอเว่นเสียงนั้นทำให้เธอลุกขึ้นจากภวังค์จากสัมผัสที่ต้องตัวบางอย่างที่ลูบไล้เธอมันเป็นสัมผัสที่น่ากลัวถ้านั่นไม่ใช่โอเว่นจริงและเมื่อเธอจ้องมองไปที่กระจกปรากฏว่าคนในนั้นไม่ใช่เธอและเธอก็ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นโดนโอเว่นทำร้ายโอเว่นได้จัดการกับผู้หญิงคนนั้นและ damage ที่สร้างมาก็ทำให้ร่างกายเธอเจ็บปวดเธอสลึมสลือพยายามฟื้นคืนสติแต่แล้วกลับมีผู้หญิงบอกเธอว่ารีบซ่อนตัวซึ่งในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีผู้หญิงเพียงคนเดียวบ้านก็ซ่อนใต้ตู้บ้างก็หลบอยู่ใต้เตียงผู้หญิงเหล่านี้คือผู้คนที่โอเว่นได้ฆ่าวิญญาณก่อนที่เธอจะได้เห็นว่าโอเว่นทำอะไรกับผู้หญิงเหล่านั้นนอกจากจะเสกสมทางร่างกายเขายังปลิดชีวิตพวกเธอซึ่งการกระทำของโอเว่นก็มีเงาปริศนาจ้องมองอยู่ซึ่งเบฟก็รู้ได้ทันทีว่าเงานี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญหรือว่าเงานั่นเป็นคนบัญชาโอเว่นให้ทำสิ่งที่เลวร้ายผู้หญิงมากหน้าหลายตาถูกโอเว่นจัดการไปทีละรายทีละรายซึ่งทำให้เบฟสับสนและวกวนเธอก็ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงคนนั้นทั้งรูปร่างและหน้าตาอายุก็ไล่เลี่ยแต่โอเว่นไม่เคยทำร้ายเธอเลยสักครั้งจนร่างกายของเธออ่อนเพลียและกลิ้งตกลงบันไดทำให้เธอได้เจอกับโอเว่นที่กำลังเฝ้ารอเธออยู่หน้าเตาผิงซึ่งชายผู้นั้นร่างกายคล้ายโอเว่นมากแต่แววตาเขาไม่ใช่และมันก็หันมาพูดกับเธอว่าคุณจากไปคุณจำผมไม่ได้หรือไงผมคือสิ่งที่คุณสัมผัสตอนหัวใจคุณหยุดเต้นผมโหยหาคุณมาโดยตลอดแต่โอเว่นกลับส่งผู้หญิงเหล่านี้มาแทนคุณเบบได้ถามว่าเขาหลอกคุณได้ใช่ไหมซึ่งมันก็ยอมรับว่าโอเว่นหลอกผมได้สักพักจนผมได้รู้ว่าผู้หญิงมากหน้าหลายตาที่โอเว่นส่งมาไม่ใช่คุณเลยสักคนแท้จริงแล้วคนที่กำกับโอเว่นอยู่คือวิญญาณชั่วร้ายที่เบบได้เจอตอนอายุสิบเจ็ดตอนที่เธอหมดลมหายใจและมันก็โหยหาเธอมาโดยตลอดมันใช้โอเว่นเป็นสื่อกลางในการประสานโลกวิญญาณและโลกแห่งความเป็นจริงมันได้บัญชาโอเว่นให้พาตัวเธอไปหามันแต่โอเว่นก็รักเธอมากเกินไปเลยหาผู้หญิงคนอื่นมาทดแทนซึ่งมันก็ไม่ต้องการใครทั้งนั้นนอกจากเธอเบฟและในครั้งนี้ที่โอเว่นจากไปโอเว่นคิดว่าการปลิดชีวิตตนจะเป็นการทำลายเครื่องมือที่ใช้ติดต่อกับโลกวิญญาณแต่เปล่าเลยในเมื่อมันไม่มีเครื่องมือมันเลยมาด้วยตนเองเพื่อมาหาเบฟหญิงสาวที่มันเฝ้ารอมาเนิ่นนานแน่นอนมันไม่ได้ต้องการกายหยาบเธอแต่โหยหาเธอที่เป็นวิญญาณมันเลยพยายามกล่อมจิตกล่อมใจลากเธอเข้าสู่ภพภูมิที่มันอยู่ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นสีเลือดดวงจันทร์ปรากฏขึ้นมาเป็นสองดวงเบฟเริ่มไม่รู้สึกตัวว่าตนทำอะไร วิญญาณของเธอเริ่มล่องลอยถึงแม้ตอนนี้ฟ้าจะสว่างแคลร์ได้มาหาเธอที่บ้านแต่เบฟกลับไม่อยู่ในบ้านอีกต่อไปเพราะว่าตอนนี้วิญญาณของเธอได้ไปเจอกับโอเว่นโอเว่นที่เขียนจดหมายลาตายบนเรือที่ปลิดชีวิตตนโอเว่นไม่ต้องการให้เธอมาหาเขาถึงแม้เขาจะรักเธอมากปานใดแต่ก็ยังอยากให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อแต่เบฟณตอนนี้ไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากสามีที่เธอรักเธอยอมตายเพื่อไปหาเขาบนเรือมีปืนอยู่หนึ่งกระบอกถ้าเธอลั่นไกมันทุกอย่างก็จะเป็นดังใจหมายเบฟได้แต่ตัดสินใจบนโลกแห่งความเป็นจริงกายหยาบของเธออยู่กลางแม่น้ำพร้อมเรือและแคลร์กับเมลก็เห็นเข้าแคลร์รีบว่ายน้ำเพื่อมาช่วยเธอพยายามดึงเธอฟื้นคืนจากสติที่วกวนแต่คงไม่มีใครจะช่วยเธอได้นอกจากตัวเธอเองที่เลือกตัดสินใจอยู่ต่อตามความต้องการของโอเว่นแคลร์และเมลได้ช่วยเธอขึ้นมาทำให้เธอรอดพ้นวิกฤตที่เลวร้ายท้ายที่สุดคงไม่มีใครรักตัวเรานอกจากตัวเราเองและถึงแม้ผู้ชายจะดีมากแค่ไหนแต่เพื่อนที่ดีก็ไม่อาจทิ้งได้เช่นกันและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย